คนที่อยากเป็นเชฟเนี่ย จำเป็นต้องชอบทำอาหารด้วยป่ะเพราะก่อนหน้าเนี่ยมึงไม่ทำอาหารกินเลย
ทำครับก็ไข่เจียวนะครับ
ง่ายๆได้ไปเป็นเชฟแต่ว่าไม่ใช่ที่ไทยนะ
ยังโดนเพื่อนด่าเลย
ไปทำที่ร้านอาหารที่ออสเตรเลีย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel Bikbenlee อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับกลับมาสู่ช่วงงานไรไหนแชร์นะครับ วันนี้นะครับกว่าผมจะหาแขกรับเชิญมาได้นะครับ คนนี้ครับคือเพื่อนผมเองปัจจุบันเพื่อนผมเนี่ย ทำงานเป็นเชฟครับเรารู้จักกันมาตั้งแต่มัธยมต้น
สวัสดีครับผม
ครับเดี๋ยวให้อ่ะมึงแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมชื่อแพนนะครับเป็นเพื่อนสมัยอ่ามัธยมของบิ๊กเขา กับปัจจุบันก็เป็นเชฟครับผมอยู่ออสเตรเลียครับ
ก็คือพูดง่ายว่าเป็นเพื่อนกันมาประมาณสิบ สิบกว่าปีแล้ว เดี๋ยวนี้ครับจะให้แพนเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะว่า เขาเนี่ย ก้าวเข้าสู่สายอาชีพนี้ได้ยังไงนะจุดเริ่มต้นเลยถามถาม basic เลยฮะ คนที่อยากเป็นเชฟเนี่ย จำเป็นต้องชอบทำอาหารด้วยป่ะ
อืม ส่วนใหญ่ก็ต้องเกิด ต้องมีความชอบเกิดมาก่อนหมายถึงก่อนที่จะไปเรียนนะเออมันก็ต้องมีความชอบมาก่อนไม่งั้นก็คงไม่อยากไปเรียนแต่ว่าบางคนก็ สมัยรุ่นที่กูเรียนก็อ่าเพื่อนบางคนก็ไม่รู้จะเรียนอะไรนะ
ใช่
แบบไม่อยากจะเรียน อะไรที่แบบอ่าต้องไปทำอะไรงานอะไรในออฟฟิศ
อ่า
ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นอืมแต่ตอนแรกผมไม่ได้เรียนครัวตอนแรกผมเรียนโรงแรมแล้วค่อยย้ายมาเรียนครัวอีกที
อ่ะคือคำถามผมเนี่ยผมถามเพราะว่าความหมายประมาณว่า อาจจะมีคนที่แบบว่าก่อนหน้าเนี่ยไม่เคยเข้าครัวเลยแต่ว่าดันไปเรียนโรงเรียนทำอะไปเรียนโรงเรียนดุสิตใช่ไหมทำอาหารเนี่ย
อ่า วิทยาลัยดุสิตธานี
อ่า แต่ว่าบางคนเนี่ยตั้งใจจะเป็นเชฟเลยแล้วก็ไปสอบที่นี่ไปเข้าเรียนที่นี่มันไม่เหมือนกันไงก็เลยที่ถามเพราะว่ามันมีไหมคนที่แบบทักษะไม่มีเลยแล้วเข้าไปที่โรงเรียนเนี่ยแล้วเขาก็สอนทำอาหารหมดเห็น
มีเลยครับผมนะครับคน
แสดงว่าก่อนแสดงว่า
<laughs> ทอดทอดไข่เจียวยังโดนเพื่อนด่าอยู่เลย
อ่ะ ผมอาจจะถามถามผิดแสดงว่าก่อนหน้าเนี่ยมึงไม่ทำอาหารกินเลย
ทำครับก็ไข่เจียวนะครับ
ง่าย
ยังโดนเพื่อนด่าเลยไอ้เหี้ยไข่เจียวมึงไม่
ๆอ่ะงั้นสรุปก็คือได้จากพระผูเนี่ยไปเรียนที่นี่
เอา เอาง่ายๆก็คือแทบแทบจะไม่มี skill ทำอาหารเลยแหละเรียกได้ว่าเป็นศูนย์เลยดีกว่า
อ่าเป็นศูนย์เลยเริ่มจากศูนย์เลย
ก่อนจะไปทำ เริ่มจากศูนย์
ไปเรียนที่นี่มาปุ๊บโรงเรียนเขาสอนอะไรให้เราบ้าง
ก็นับหนึ่งใหม่เลยครับตั้งแต่จับมือทำตั้งแต่ Basic Cutting ก็คือต้องมานั่งเรียนรู้ตั้งแต่การคัด การตัดแต่ละไซส์ผักเนื้อสัตว์แต่ละไซส์มีขนาดเท่าไหนเท่าไหนที่แบบมาตรฐานของแต่ละที่เขาใช้กันอืม ก็ต้องมานั่งเรียนรู้ยันตั้งแต่คลาสแรกที่จำได้ที่เรียนก็คือนั่งเรียนถึงการตัดต้องมาเอาไม้บรรทัดมานั่งวัดกี่เซนกี่เซนอ่าจูเลียนกี่เซนบรูนัวกี่เซนต้องมาวัดถึงขนาดนั้นเพื่อ
ขนาดนั้น
ถามว่าจริงความเป็นจริงมันก็ไม่ต้องมาวัดขนาดนั้นแต่ก็คือเขาอยากให้เรารู้คร่าวๆว่าอ่า ผักไซส์นี้ไซส์นี้ก็คือเรียกประมาณนี้เรียกประมาณนี้เพราะเวลาหน้างานจริงเขาก็จะเรียกกันเป็นไซส์อ่า
อ่าเขาก็จะสอนหมดเลยพอเราขึ้นมา
ประมาณนั้นก็ ก็ก้าวขึ้นไปถึงอ่าพอเรียนเรื่อง basic cutting เสร็จก็ค่อย ค่อยไปอ่าไปเรียนอาหารไทยอาหารยุโรปอาหารไทยอาหารยุโรปแล้วก็เบเกอรี่อ่าก็จะคือจะของผมจะเรียน เรียนครัว ภาคไทยก็คือจะสอนหมดเลยครับอ่า
ก็แสดงว่าทำได้หลายแนวแล้ว
อาหาร อาหารฝรั่งอาหารยุโรปอาหารไทยแต่ถ้าเกิด
ใช่ไหม
expert ไปอ่ะก็จะเป็นวิชาเลือกเสรีแหละเขาก็จะให้เราเลือกละก็จะมีตัวเลือกมาให้เราเลือกคร่าวๆก็อาจจะเป็น
อืม
Advanced Bakery Advanced Bakery ก็จะแบบเป็นแนวแบบ pastry ไปแบบ การ temping ช็อกโกแลตการทำอะไรที่แบบมันใช้เทคนิคมากขึ้นกว่าแค่การอบขนมทั่วไปหรืออาจจะเป็นแกะสลักจัดดอกไม้อะไรพวกนี้ก็ถือว่าอยู่ใน อยู่ในในโซนเดียวกันอ่าประมาณนั้น
ก็คือแสดงว่า ก่อนไปเนี่ยมึงไม่เคยชอบทำอาหารเลย
ก่อนไปหมายถึงก่อน
ก่อนก่อนไปเรียนที่ที่เนี้ย
ก่อนเรียนใช่ไหม ใช่ เรียกว่า เรียกว่าอืมห่างไกลตัวเลยดีกว่า แต่ว่าคือจุดเริ่มต้นมันตอนนั้นคือเรียนโรงแรมอยู่เรียนโรงแรมอยู่แล้วอ่าแฟนเก่าที่เคยคบกันเขาเคยชวนเขาเคยชวนไปทำงานเป็นเขาเรียกว่า casual ก็คือไปทำเป็นรายวันนี่แหละวันหนึ่งทำประมาณสิบชั่วโมงได้ เท่าไหร่ตอนนั้นสองร้อย อืมสองร้อยสองร้อยสิบจะไม่ผิดแต่คือเราไม่เคยอยู่ในครัวอะไรไงแล้วพอไปเห็นหน้างานจริงไม่น่ามันก็ไม่น่างานจริงหรอกตอนนั้นที่ผมไปทำอะไปอยู่ในแผนก banquet ก็คือ banquet ก็คือจัดเลี้ยง คือเราจะได้เห็นแบบการจัดเลี้ยงพวกงานแต่งอ่างานอะไรพวกนี้ก็ระดับแบบสองสามพันคนเป็นสเกลใหญ่เพราะว่าของเซ็นทรัลแกรนด์เขาเป็นโรงแรมใหญ่แล้ว ก็ไปเห็นอาหารเต็มไปหมด พอไปเห็นอาหารเต็มไปหมดแบบคนไม่เคยเจอเราก็หยิบนู่นหยิบนี่กินเราก็สนุกเออก็ตอนนั้นมองในภาพแบบ เด็กไม่อยากเข้าเข้าไปทำงานในออฟฟิศเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ก็คือเห็นเออมันก็สนุกดีนะอยู่ในครัว อันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นจุดแรกเลยที่ก้าวไปเรียนอืมที่ทำให้อยากเรียนครัวนะ
อืม แล้วคือพอเรียนจบปุ๊บ
เรียนจบปุ๊บ
ก็ทำงานสายนี้เลย ถูกไหมฮะก็คือ เรียกว่าจบตรงสาย แล้วก็ทำงานตรงสาย
ใช่ครับก็จบจบมาตอนแรกก็อ่า คือแต่ละคนถ้าจบทำอาหารนะแต่ละคนเขาก็จะคิดแล้วว่า ถ้าเราจะเอาด้านอาหารต่อนะ
อืม
ถ้าเราจะไม่ไปอยู่ตามบริษัทหมายถึงแบบไปคิดค้นผลิตภัณฑ์แล้วถ้าเราจะเอาด้านอาหารก็จะก็จะนั่งทุกคนก็จะรู้ตัวเองแล้วว่าถ้าเกิดอยากทำอาหารนะแล้วก็ต้องเลือกที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น major skill ของตัวเราติดตัวนึกออกปะที่เราอ่าสมมุติผมตอนแรกผมอะผมอยากทำอาหารไทย ผมก็เลยคิดแล้วเพราะผมคิดว่าอาหารไทยอะมันต่อยอดได้เยอะเราเป็นคนไทยเออรสด้วยรสชาติอะไรที่เรา เรารู้จักรสชาติมันดีกว่าอาหารฝรั่งอาหารฝรั่งคือ เอาจริงๆที่เคยชิมมาครั้งแรกก็คือครั้งแรกก็ตอนเรียนหมดเลยก็คือบางอย่างเราก็ไม่รู้รสชาติที่แท้จริงของมันจริงว่าว่าไอ้ที่รสชาติที่แท้จริงของมันคืออะไรวะแต่แบบอาหารไทยเรากินมาตั้งแต่เด็กเรารู้มาว่ารสชาติอ่ะเออมันควรจะปรุงไปทางไหนอะไรแบบเนี้ย
ที่เนี้ย
อันนี้คือจุดเริ่มต้นคร่าว
ที่ของมึงอะมันมีพิเศษหนึ่งอย่างคือพอเรียนจบปุ๊บ
ๆอืม
มันดันจับพลัดจับผลูเนี่ยได้ไปเป็นเชฟแต่ว่าไม่ใช่ที่ไทยนะ ไปทำที่ร้านอาหารที่ออสเตรเลีย
อืมโดย
คือมันมันมีความเป็นมายังไงดีวะตรงเนี้ยว่าเออ
ไปได้ยังไง
ไปยังไงแล้วไปแล้วไปทำงานร้านออสเตรเลียเนี่ยไปหาร้านยังไงเริ่มต้นทางเนี้ย
โอ้ยยาวเลยครับถ้าไปได้ยังไงนี่
เอาเอาคร่าวๆเอาคร่าวๆ
เอาตั้งแต่ไปได้ยังไงก่อนกันตอนแรกก็ทำงานอยู่ร้านที่ไทย
ครับ
อ่า แล้ว ที่บ้านเดินมาบอกว่าอ่า มีหนี้เท่านี้อ่าเราก็รู้แล้วอยู่ที่ไทย ตอนแรกตอนแรกทำงานอยู่ที่ไทยก็ได้เงินเดือน ได้เงินเดือนประมาณหมื่น หมื่นนิดนิดเด็กจบใหม่หมื่นสองหมื่นสามนะตอนนั้นจำได้ ก็ดูแล้วว่าเออไม่น่าช่วยที่บ้านได้ก็เลยคิดแล้วหนทางเดียวก็คือก็ต้องไปเมืองนอกแล้วเผอิญมีเพื่อนอยู่โกโคสออสเตรเลียพอดี ก็เลยลองไป search ดูอ่ะโกโคส เมืองมันเป็นเผอิญมันไปตรงกับไมอามี่ที่ที่ผมแบบเอออยากไปพอดีที่อเมริกาคล้ายๆลองบีชที่อเมริไมอามี่ ผมก็เลยเออสนใจอยากไป ก็เลยทำวีซ่าเรียนไปอ่า ทำวีซ่าเรียนไปไปตอนแรกส่วนใหญ่เด็กไทยที่ไปที่นู่นก็จะเริ่มจากวีซ่าเรียนก่อนแต่วีซ่าเรียนที่ต้องบอกก่อนวีซ่าเรียนออสเตรเลียมันดีอย่างที่มันทำงานได้ ชั่วชั่วโมงอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ได้กี่เหรียญชั่วโมงละกี่เหรียญ
สตาร์ทเหรอ ถ้าเป็นถูกกฎหมายก็สิบแปดเหรียญ
สิบแปด
แต่ถ้าไม่ถูกกฎหมายก็สตาร์ทตั้งแต่สิบเหรียญผมอะสตาร์ทตั้งแต่สิบเหรียญ
คือแอบทำผิดกฎหมายเลย
ไม่แอบทำผิดกฎหมายหรอกคือมันจ่ายให้กูถูกก็ได้แต่มันไม่จ่ายให้กูถูกแต่มัน
เข้าใจ โอ้
แต่มันจ่ายให้กูไม่ถูก
เข้าใจ ใช่ เออ
กูก็ถูกกฎหมายแหละแต่มันเสือกทำให้กูผิดกฎหมายเฉยเลย เออจำจำได้อยู่เลย rate แรกที่ทำก็คือ ชั่วโมงสิบสิบเหรียญเขาร้านไทยแต่ก่อนเขาจะไม่จ่ายเป็น
เออ
ชั่วโมงเขาจะจ่ายเป็นเหมาเหมาเป็นคืนคืนหนึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ส่วนมากก็จะเริ่มตั้งแต่ shift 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 เย็นก็จะเริ่มตั้งแต่สี่โมง
อืม
ถึงสามทุ่มหรือสี่ทุ่มก็จะเหมาไปอ่าหกชั่วโมง หกชั่วโมงก็ ผมก็ได้ <laughs> หกสิบเหรียญหกสิบเหรียญก็ตีไปก็ชั่วโมงละสิบเหรียญ
ก็ต่อวันก็เยอะถือว่าเยอะนะต่อวันนะ
อ่า ก็ ต่อวันก็เยอะแต่ถ้าเทียบกับค่าใช้จ่ายก็ไม่เยอะครับ เพราะค่าห้องค่าอยู่อย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งก็ปาไปเกือบสองร้อยหนึ่งค่าข้าวค่ากินก็อีกร้อยสองร้อยก็เท่ากับแทบไม่เหลืออะไรเลยตอนแรก
อย่างนี้คือแสดงว่าตอนตอนลงไปเนี่ย มึงไปถึงปุ๊บเนี่ยมึงมีพี่ที่รู้จักเขาก็เลยหาร้านให้มึงเข้าไปทำงานอยู่แล้ว
อืม
ถูกป่ะจะบอกว่าแบบนี้ถูกป่ะ
ก็ประมาณนั้นใช่เขาก็แนะนำกัน
อืม
อืมแนะนำกันแล้วผมพอไปทำได้หาไปทำอ่ะบอกก่อนพอไปทำร้านแรกเริ่มไปทำแล้วเราก็เลยเริ่มเห็นอาหารไทยของที่นั่นแล้ว
อ่ะ
<laughs> ว่าอาหารไทยเป็นยังไงคือก็เห็น เพราะมันแตกต่างจากอาหารไทยที่เรากินอยู่ที่ที่ประเทศไทยมาก
มันทำมันทำเหมือนหรือว่ายากกว่า ที่เราเห็นไหม
มันทำ มันทำง่ายกว่าแล้วก็
ผมผม ที่จะหมายเนี่ยผมหมายถึงว่าครัวร้านที่เราคุณไปทำที่มึงไปทำอ่ะ
หมายถึงอาหารไทยใช่ป่ะครับ
ที่มึงไปทำอ่ะใช่ที่ที่ออสเตรเลีย
ใช่ อืม
ต่างจากการทำงานชีวิตที่ครัวที่ไทยปะ
อืม
ด้วยอ่าด้วยด้วยด้วย culture ก็ได้ หรือว่าด้วยเรื่องของระบบร้านก็ได้
ครัวไทยนี่
แล้วก็เรื่องของ
ต่างต่างมากครับ
การการปรุงก็ได้อะ
ต่างมากเพราะว่า
อินกรีเดียนเนี่ย
ครัวไทย ถ้าจุดที่ผมไปตอนแรกผมไปนอกเมืองด้วยนอกเมืองส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านเล็กๆถ้าร้านเล็กๆส่วนใหญ่ก็จะเป็น บริหารธุรกิจแบบครอบครัวก็จะไม่เหมือนเพราะผมอยู่แบบเคยทำงานฝึกงานที่โรงแรมมาอะไรเงี้ยก็จะเจอหน้างานที่แบบงานมันเป็นมืออาชีพมันก็จะไม่มืออาชีพหมดหรอกเป็นยังมีสังคมที่ไทยบ้างแต่ก็หน้างานมันจะไม่เหมือนร้านอาหารที่ผมเจอมาอืมแต่พอไปทำที่นู่นมันเป็นเหมือนแนวธุรกิจครอบครัวอย่างเงี้ยเออ อย่างผู้ชายผู้ชายเป็นคนผัดอ่าอยู่ในครัวผู้หญิงเป็นคนรับออเดอร์
อืมอืม
หมายถึงแฟนกันก็เป็นคนรับออเดอร์แล้วก็จ้างเด็กมาลง
อันนี้คือที่ไทย
อ่าไม่ที่นู่นที่นู่นใช่ก็คือ
ที่นู่นล่ะเออ
มันจะออกแนวแบบคล้ายๆธุรกิจครอบครัว คือ จะบอกว่าอย่างที่ผมเคยบอกบอกไปแล้วว่าเกริ่นไปแล้วว่าผมเลือกที่จะเดินสายอาหารไทยผมอยากจะทำอาหารไทยแต่พอเราไปเจออาหารไทยที่มันไม่ใช่อาหารไทยเหมือนที่เรากินกันทุกวัน
อืม
ผมก็เลยเอ้ย มันไม่ใช่ว่ะอย่างอายกตัวอย่างอย่างเช่นอะไรดีวะ coconut rice
อ่ะ
บ้านเรานี่มีอะไรนะข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมมีข้าวเหนียวมูนก็คือเป็นข้าวเหนียวหวานที่เรากินกับของหวานมะม่วงแต่ของเขาคือไม่ใช่ของเขาคือเอาข้าวเปล่านั่นแหละมาคลุกอะไอ้น้ำเชื่อมตัวที่เรากินกับข้าวเหนียวมูนอะแล้วเอามากินกับแกงเอามากินกับข้าวผัด
อืม มันไม่มันไม่เหมือนนะ มันไม่ได้มันคนละแบบกันใช่ไหม
ใช่มันไม่ได้เลยครับแล้วแบบก็ไม่ก็เราไม่เคยเจออะไรแบบนั้นเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันทำอะไรกับอาหารไทยวะ
เออ แล้วมันกินได้ก็รสชาติเหมือนกันเลย
กินเรากินไม่ได้หรอกเพราะเราไม่ได้กินข้าวหวานกับของคาวมาตั้งแต่เด็กแต่แบบฝรั่งเขาชอบไงฝรั่ง
แต่เราเสิร์ฟแบบนั้นที่นู่น
ใช่เขาเสิร์ฟมาแบบนั้นที่นั่นข้าวเปล่าข้าวสวยเขาก็กินนะแต่ว่าฝรั่งจะชอบ coconut rice มากกว่าอืมผมไม่รู้ว่าที่อเมริกามีไหมแต่ที่ที่ออสนี่ฝรั่งนี่ popular มาก
ทีเนี้ยการทำงานที่ครัวที่นู่นเนี่ยที่ที่ออสเตรเลียเนี่ย
อืม
ยากไหม
การทำงานนะครับ
ใช่การทำงานอะยากไหม
การทำงานนี่อืม การทำงานที่แล้วแต่ร้านเลยครับถ้าถ้าในมุมมองผมนะ บางร้านเขาก็จะจะบอกว่าไงอะ ด้วย ออแกนด้วย culture ขององค์กรมันไม่ได้แบบ เข้มงวดอ่าถ้าเป็นแบบร้านไทยก็จะเป็นแบบเอาง่ายๆก็ family ก็แบบสไตล์ไทยอยู่กันแบบเป็นกันเองอ่ะง่ายๆ
อ่ะครอบครัวครอบครัว
ครอบครัวหน่อยอ่าอะไรง่ายๆ แต่แบบเออผมตอนนี้ผมปัจจุบันผมทำงานอยู่ร้านอาหารฝรั่งก็ มันจะเป็นจะบอกว่าไงดี อ่า ก็เป็น professional ด้วยความเป็นร้านของฝรั่งแต่ว่าในครัวของผมยังเป็นแบบครัวเอเชียก็จะมีกลิ่นอายของแบบวัฒนธรรมเอเชียอยู่บ้างแต่ว่าหลักๆก็จะมีความเป็นเป็น professional ของฝรั่งอยู่ ถาถามว่าหน้างานยากไหมเหรอตัวเนี้ย ตัวเนี้ยถ้าหน้างานผมอะยากแต่ว่ามันมาเทียบกันไม่ได้กับคนอื่นนะบางคนหน้างานแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละร้านสไตล์ก็ไม่เหมือนกัน ใช่ประมาณนั้น
อืม ก็คือ ก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับร้านนั่นแหละว่า มันก็ก็คือปัญหาคือปัญหาคือเรื่องนี้คือเรื่องคนแหละทำงานยากไม่ยากเนี่ยมันคือที่เรื่องคนแล้วถูกป่ะ
ใช่ขึ้นอยู่กับร้าน ใช่
ถ้าพูดง่ายๆแหละครับสรุปง่ายๆคือเรื่องคน
คนคนก็คนด้วยครับงานก็
เจอคนดีงานมันก็ง่าย
ใช่อันเนี้ยมีชัยไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้วถ้าเจอคนดีไม่ว่างานจะง่ายจะยากผมว่าอย่างน้อยๆเจอทีมที่ดีมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว
แล้วชีวิตออสเตรเลียเนี่ยเจอทีมที่ดีบ้างไหม
อื
<laughs> นี่ถามตรงๆเลยอะ
ม ก็ มันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างปนๆกันไปแหละครับอืมก็เป็นธรรมชาติ
อ่ะปนกันไปก็เป็นธรรมชาติ ของมนุษย์นะฮะ
เจอทีมไม่ดีเออเราก็มันก็หนักหน่อยที่แบบเพราะว่างานในครัวมันเป็นงานที่ต้องใช้ใช้ร่างกายนะฮะเจอทีมไม่ดีบางครั้งแบบเจอคนเห็นแก่ตัวเอาเปรียบเงี้ยเออเราก็ต้องทำงานหนักขึ้นอะไรเงี้ยแต่เจอทีมที่ดีก็คือ มันยุ่งแค่ไหนก็มาเหอะก็คือเราก็สนุกกับงานมารู้ตัวอีกทีก็ไอ้เหี้ยหมดแรงแล้ว <laughs> ประมาณนั้น
อ่ะทีเนี้ยพอต่อเรื่องเนี้ยปุ๊บผมก็ต่อเรื่องนี้ต่อเลย
อ่า
มันเคยมีดราม่าที่ทำงานไหมที่แบบเออที่มึงเคยเจอดราม่าที่ทำงานที่แบบโอ้ไอเนี้ยแบบ
มีดราม่าดราม่าทั่วไปเลยครับดราม่าก็
อืม
มันมีทุกที่แหละผมว่าเพราะว่าจะบอกว่าไงอะ เราทำงานกับคนอืมเพราะว่ายิ่งทำทำงานกับคนอ่ะผมว่ายากยากกว่าทำงานในที่ทำงานกับงานจริงๆที่งาน
คือตัวงานไม่ยาก
ตัวงานมันยาก ตัวงานยากแต่แบบเราก็แค่แบบโฟกัสกับตัวงานแต่ทำงานกับคนคือ คนมันร้อยพ่อพันแม่มาจากคนละที่ความคิด ความคิดจิตใจคือแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันเลยครับคือมันยากตรงนี้แหละครับ
เพราะว่ากูเชื่อว่านอกจากที่มันยากแล้วอะ มันยังมันยังมีเรื่องของพอเป็นครัวที่ออสเตรเลียเนี่ยให้ผู้ฟังนึกภาพนะแบบ มันจะมีคนหลายสัญชาติทำงานในครัวใช่ป่ะ
ใช่ใช่อันเนี้ยอันอันเนี้ยเป็นประเด็นเลยครับ
ทีเนี้ยแค่แค่คนชาติเดียวกันร้อยพ่อพันแม่อะ
culture
มันยากแล้ว
อย่างแค่เขาใช่อย่างไอเนี่ยอย่างที่เคยเป็นที่ก่อนที่จะกลับมาเที่ยวเนี่ยเคยมีประเด็นอยู่ก็คือแบบครัวผมก็จะเป็นแบบเอเชียส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นก็มีผมคนไทยคนหนึ่งแล้วก็จะมีแบบเด็กละตินอเมริกาประมาณสามสี่คนแต่แบบมันก็จะ culture shock กันจะบอกว่าไงอะอย่างครัวเราเอคนเราเอเชียอย่างเงี้ยแล้วหน้างานคือเราทำเราโฟกัสหน้างาน คือมันมีคุยมันมีคุยอยู่แล้วเว้ยเราเป็นคุยธรรมดาเออคุยเล่นธรรมดาแต่แบบปากปากขยับแต่มือก็ยังทำงานใช่ไหมว่าก็ feel คนเอเชียก็ต้องทำงานคือมันก็หยุดไม่ได้หยุดมันก็ถือว่าอู้อะแต่คือไอ้พวกลาตินนี่คือมันก็ด้วยความที่ culture เขาเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือแบบเขาก็จะ chill เอ้ยทักทายหากันคือแบบ easy อ่ะคือแบบวัฒนธรรมมันต่าง
slow life
slow life เพื่อแบบคุยเอ้ยเป็นไง chill คือแบบหยุดยืนคุยนะไม่ทำนะคือหยุดเกือบสิบนาทียืนคุยเอ้ยถามหาชีวิตสุขดิบ
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้คนเอเชียก็ยืนมองไอ้เหี้ยมึงอู้เหี้ยเนี่ยแบบเออคือแบบมันเขาจะมันก็จะมีเขาจะช็อกกันบ้างเออแต่ก็แบบเออก็จะก็เข้าใจกันแหละก็พยายามเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะอยู่ในครัวมันก็ มันก็ต้องเป็นทีมอะครับอืมมีอะไรมันก็ต้องมันทำงานอะคนมีอะไรกันมันก็เออมันก็ต้องคุยกันนะครับ อืม
แต่ว่าแต่ว่าก็คือเราก็ผ่านก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรร้ายแรงใช่ไหม
โอ้ก็มี
เอามีเหรอ
<laughs> มีมีบ้างก็มีทุกคนแหละผมว่าทำงานเพราะว่า
เออ
อย่างที่คุณบอกเออเราทำงานอะคนร้อยพ่อพันแม่แต่ละคนไม่เหมือนกันเออมันก็ต้องมีไฟบ้างแต่ก็พยายามไฟที่หน้างานให้มันจบที่หน้างานเออพูดกันด้วยเหตุผลเออจบก็คือพยายามจบในวันนั้นไม่เอากลับไปบ้านอืม
ที่มาต่อคำถามต่อมาแล้วก็คือว่า อ่ะ ถ้าคนที่แบบ ไม่ได้ ไม่ได้จบสายนี้มาสมมติกูไม่ได้จบจบเชฟมาแต่กูอะอยากวันหนึ่งอยากจะมาทำงานสายเนี่ยครัวเงี้ยอ่ะเป็นเชฟอยากเป็นเงี้ยเป็นได้ไหมฮะ
โอ้ยได้สบาย อย่างเนี่ยผมก่อนกลับมาเนี่ยมีเพื่อนคนบราซิลคนหนึ่ง ทำงานวิศวะมา ประมาณแปดเก้าปีนะบอกบอกผมน่ะกูเหนื่อยแล้ว <laughs> กูกูเบื่อกับอาชีพนี้แล้วแต่กูน่าสนใจมากอยากมาทำครัวเออมัน จะบอกว่าไงผมว่าจุดเริ่มต้นอ่ะมันต้องเกิดจากความชอบก่อนครับ พอเราชอบที่อยากที่จะทำจริงๆอ่ะเราก็จะเริ่มอยากเข้าไปเรียนรู้กับอาชีพนั้นเออจุดเริ่มต้นทุกคนมันต้องเริ่มจากความชอบถ้าแบบเราเริ่มจากแบบที่เราไม่มีไม่รู้จะทำอะไรเงี้ยเออผมว่าก็ต้องลองคิดให้ดีก่อน เพราะว่าอย่างผมก็เป็นตัวอย่างเออเพราะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย พอมาเจอเรามาเจอหน้างานจริงๆที่มันไม่เหมือน ไม่เหมือนกับอ่าที่เราวาดฝันไว้ก่อนเรียนเนี่ยต้องพูดอย่างนี้เออคือหน้างานจริงมันมีความเครียดมันมีอะไรเข้ามาคือมันไม่ได้ทำงานแบบจะบอกว่าไงที่เราเห็นอ่ะมันมีเวลาให้เราทำที่เราทำบางทีเรามีเวลาเราทำอยู่บ้านทำให้เพื่อนกินซึ่ง มันเป็นอะไรที่แตกต่างจากอันนั้นเลยอันนี้คือทำในสเกลแบบ จะเรียกเรียกว่าไงให้ลูกค้าเรียกทำให้ทำให้ลูกค้ากินซึ่งมันก็มีความกดดันด้านเวลาด้านอะไรเข้ามาอ่า ทั้ง เรื่องคุณภาพอาหารด้วยอ่า ประมาณนั้น
เออเนี่ยเรื่องเนี้ยผมสงสัยมานานแล้วคือแต่หลายท่านอาจจะรู้แล้วแต่ผมเนี่ยคือวันก่อนได้คุยกับแพนแล้วก็ สงสัยก็เลยคุยเขาแล้วเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็คือเรื่องของตำแหน่ง ในองค์กรของเชฟในห้องครัวเขาจะมีตำแหน่งเรียกกันเลยนะ
อ่า
อย่างผมดูซีรีส์เรื่องนึงเนี่ย เขามีตำแหน่งว่า sous chef อันนี้ผมชินกับคำนี้มากแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมันคืออะไรอ่ะเคยไปหาข้อมูลแล้วก็ก็ลืมแหละเอาตรงๆนะครับแต่ว่าวันนี้คุณแพนเขามาก็เลย เออ ถามเพื่อเป็นความรู้เลยแล้วกันนะครับ
ถามว่าอะไรถามว่า sous chef คืออะไร
ไม่ผังองค์กรเลยสมมติว่า sous sous chef เนี่ย
<laughs>
sous chef เนี่ยมันตำแหน่งใหญ่ไหม
sous chef เหรอ sous chef ก็คือรองจาก Executive Chef อีกที sous chef ก็จะดูแลในหน้างานทั้งหมดก็คือ
อ่า
sous chef ก็ลงมาจาก sous chef ก็จะแจกจ่ายหน้างานไปให้แต่ละคนก็คือเป็น chef de partie chef de partie ก็จะคุมแต่ละแผนกอ่า
อ่า อ่า
มีแผนกครัวร้อนครัวเย็นขนมสลัดอ่าก็จะ แยกไป
chef de partie
แล้วลงมาจาก chef de partie ก็จะเป็น demi-chef
demi-chef
demi-chef ก็คือเหมือนรองหัวหน้าแผนกอ่าถ้าเทียบ
อืม
ลงมาจาก demi-chef อีกก็จะเป็น commis
commis
ใช่ commis ถ้า commis นี่ อ่า
หน้าที่เคย commis เนี่ย
commis นี่ถ้าเรียกง่ายๆก็คือคนครัว <laughs> ก็คือ คนทำครัวทั่วไปอ่ะก็คือคนเป็นเชฟปกติอะจะบอกว่าไงวะ
คนผัดคนปรุงคนอะไรเงี้ย
ใช่คนผัดคนผัดคนปรุงอยู่ที่แต่ละแต่ละที่ด้วยแต่ถ้าเอาง่ายๆก็คือ ก็คือเป็นก็คือต้องพร้อมทำทุกตำแหน่ง <laughs> เขาไม่เชฟเอาง่ายๆคือทำทุกเกือบ
ก็คือในล่างสุดละ commis chef เนี่ย
commis ก็จะถูกแบ่งเป็นถ้าเอาตั้งแต่ข้างล่างนะ commis ก็จะเป็น commis one commis two commis three commis three จะสูงสุดอ่าก็จะถูกไล่ขึ้นไปเป็นลำลำลำดับลำดับถ้าในโรงแรมเขาแต่ละ commis เออเราเลื่อนขึ้นไปก็จะตำแหน่งเงินอะไรเงี้ยก็จะไม่เหมือนกันแต่ลงมาจาก commis อีก ลงมาจาก commis อีกก็จะไม่มีอ่าจะเป็นนี่ละ apprentice apprentice นี่ก็คือเหมือน เรียกว่าไงดีเด็กฝึกงาน อ่า บอกว่าเวลาเด็กฝึกงานมาจากโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้อ่าก็จะเป็นตำแหน่ง apprentice ก็เหมือนเอาง่ายๆเหมือน ผู้ช่วยของเออเป็นลูกมืออีกทีอ่ะอ่ามาเรียนรู้งานอ่าลงมาจาก apprentice นี่ก็จะเป็น dishwasher แหละ
งั้นแสดงแสดงว่าความหมายของคำว่าเชฟเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนเป็นเชฟผัด
จะเป็นเด็กล้างจาน
ไม่ใช่
ใช่อืม สมัยนี้คนจะเข้าใจว่าเชฟก็คือทำอาหารก็คือเชฟ
แต่คนที่ยืนทำเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเชฟ
แต่ว่า ถ้าตาม หลักของฝรั่งจริงๆคนทำอะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า cook แต่ถ้าคนที่เป็นเชฟอะก็คือ ไม่เป็นหัวหน้าแผนกเลยก็เป็น sous chef เป็น head chef ไปเลยเขาก็จะเรียกเชฟอืม
แล้วจริงๆแล้วมีหน้าที่คือแค่คุมคุณภาพถูกป่ะว่าเอ๊ะอันนี้มันได้ไหมอันนี้มัน
เหมือนเอาง่ายๆเชฟ คนทำมันรู้แค่ว่าอ่าทำทำ ถ้าจะพูดให้เข้าใจก็คือให้รู้อย่างจะผัดข้าวผัดมาหนึ่งจานคนทำมันรู้ว่าผัดยังไง
อ่า
เออเออผัดยังไงให้ได้เออแต่คน แต่คนที่เป็นคนที่เป็นเชฟอะเขาจะรู้ว่า มันทำมันจะบอกว่าไง how to อะคือมันออกมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนึกออกปะคือเขาใช้เทคนิคอะไรอ่า
อืม
ข้างในมันมี nutrition มีส่วนมีโภชนะอาหารอะไรอ่าคือมันพูดมันบอกได้หมดไม่ใช่ว่าเออไม่ใช่แค่เรารู้แค่เรื่องการทำอย่างเดียวเอาง่ายๆคือก็เราก็ต้องรู้หมดว่าเออ
อืมอืม ใส่เพื่ออะไรมาจากไหนอ๋อนี่คือตำแหน่งเชฟ
ใส่ไปเพื่ออะไร มันอืมมันมีเทคนิคอะไรอืมอะไรประมาณนั้น
นะครับ อ่ะครับ ไหนๆก็มาถึงช่วงท้ายแล้วดีกว่า
อืม
คือด้วยความที่ว่า แพรเนี่ยครับ เขาไปทำงานที่ออสเตรเลียด้วยและปัจจุบันที่ผมทราบมาเนี่ยคือเขาก็ กำลังจะได้ green card ป่ะหรือว่าได้เป็น citizen ละ
ได้ได้กินการแล้วกำลังรอ citizen
กำลังรอ citizen นะครับ ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะ สิบปี
โอ้ย
ถึงป่ะ
ไม่ไม่ไม่นับตั้งแต่เพิ่งไปดิ <laughs> หมายถึงถ้านับตั้งแต่ตัววีซ่า
เออ ไม่
นับตั้งแต่ตัววีซ่าที่ทำให้ผมได้ green card อะประมาณสามปีสามปีครึ่ง
แล้วรวมปีที่มึงอยู่มาเนี่ยทั้งหมดกี่
<laughs> นับตัวที่ผมอยู่อะ
เออ
ก็ประมาณสิบปีแล้วครับอืม
สิบสิบปีฮะก็คือสิบปีเนี่ยได้วีซ่า
ใช่
ทีเนี้ยผมถามเผื่อใครอยากจะทราบแล้วกันนะ มึงไปทำงานออสเตรเลียเนี่ย เริ่มไปเออมันเริ่มไปยังไง
เริ่ม
ไปแล้วจนแบบอยู่แล้วแบบไปได้งานทำจนแบบต้องจ่าย tax จ่ายภาษีแล้วก็
ก็ไป จะเรียกว่าไงผมถือว่า ถือว่าโชคดีไหมก็ไม่ ถือว่าเราเรียนมาตรงสายแล้วมัน มันหางานเป็นอาชีพที่หางานง่ายสำหรับ ชาวต่างชาติดีกว่าที่ไปอยู่เมืองนอกเพราะว่าส่วนใหญ่อาชีพที่ อาชีพที่มันเขาเรียกว่าไง common ที่สุดสำหรับคนเด็กนักเรียนไทยไปเมืองนอกก็คือล้างจาน
อืม
เด็กเสิร์ฟเป็นเชฟก็คือสามอาชีพนี้ไม่ก็นวดอ่าสี่อาชีพนี้คือแบบ common ที่สุดแล้วที่ออสเตรเลียก็จะมีอาชีพเพิ่มเข้ามา housekeeping อ่าก็จะมีห้าอาชีพนี้แหละที่แบบคุ้นเคย common ที่สุดแล้วสำหรับเด็กไทยแต่ของผมผมเลือกที่จะเรียนมาทางครัวแล้วแล้วผมโชคดีไงผมแล้วอีกอย่าง ผมสามารถเอาอ่าใบปริญญาของผมอะไปยื่นตรงนู้นได้ก็คือไม่ได้ไปยื่นเทียบก็จะบอกว่าไง ไปยื่น ไปยื่นว่า feel อ่าลมเรามีประสบการณ์มานะแต่คือ หน้างานของที่นู่นอ่ะเขาไม่เหมือนที่ไทยตรงที่ เขาไม่ได้มาสนใจวุฒิเหมือนที่ไทยเลยว่าแบบมึงจบปริญญามึงจบอะไรมานะขอให้อ่ามึงจบด้าน cookery มาด้านทำอาหารมา แต่ว่าหน้างานอ่ะมาดูกันอีกทีคือถ้าจบอะไรมาแต่ถ้าหน้างานมันไม่ได้อะเขาก็ไม่เอาเว้ยเออสุดท้ายอ่ะมันก็วัดกันที่หน้างาน ตามความคิดผมนะ
อืม
เออแต่ว่าปริญญาหรือว่าวุฒิอ่ะมันเป็นเครื่องแค่ช่วยช่วย support ในการอ่าทำวีซ่าดีกว่าเพราะว่าวีซ่าแต่ละตัวมันก็จะ require ไม่เหมือนกันอย่างบางตัวอย่างเงี้ย ถ้าเราจบอันนี้มาเราสามารถเป็นวีซ่าทำงานกี่ปีแล้วได้ green card อ่าประมาณนี้แต่ละตัวมันจะ require ไม่เหมือนกันใช่ประมาณนั้น
ก็สุดท้ายนะครับให้คุณแพนฝากช่องทางให้ติดตามแล้วกันมีช่องทางไหนให้คนไปติดตามไหมเช่นโซเชียลมีเดียเผื่อเขาอยากมีคำถามเรื่องเชฟหรือว่าให้เขาถาม
ครับ
inbox มาทางผมว่าเดี๋ยวผมจะให้คุณแพนเขามาตอบ
ครับไม่มีเลยครับตอนนี้ก็ตอนนี้กำลังจะเริ่มทำร้านของตัวเองอยู่ครับเดี๋ยวยังไงติดต่อบิ๊กอีกทีครับให้ช่วย
ไม่มีนะ เดี๋ยว
ติดต่อสื่อสารโฆษณาให้
ได้ครับผมก็ยินดีช่วยเหลือ ร้านจะอยู่ที่ออสเตรเลียหรือที่ไทย
ที่ออสเตรเลียเลยครับเพราะผมอยู่ที่นู่น
ออสเตรเลียนะฮะ ครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel Bikbenlee ต่อไปนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ